วันนี้หนูจะมาไขปริศนาให้กับคุณแม่คิดกัน ถ้าคุณทำฉัน คุณจะแปะฉันไม่ได้อีกเลย
กาว
ไม่ใช่
ยางลบ
ไม่ใช่ ยางลบอะไรจะแปะได้
กระดาษ
ฮะ
กระดาษ
ไม่ใช่ กระดาษไปแล้วจำไม่ได้
อะไรอะเฉลย
ตอบมาอีกคำนึงเดี๋ยวจะใช้เลย
สติ๊กเกอร์
อุ้ยถูก ปริศนาที่สองก็คือถ้าคุณทำฉันแตก คุณจะถือฉันไม่ได้อีกเลย
แก้วน้ำ
ไม่ใช่
อืมอืม
ทองทอง
กระกัน
ไม่ใช่
อะไรอะไม่รู้ยอม
ยอมเหรอ
อืม
พูดอีกคำหนึ่งอีกสองคำสามคำ
ถ้วยรางวัล
ถูกต้อง ที่สามคำตอบที่สามก็คือ ถ้าคุณไขฉันไม่ได้คุณจะติดอยู่ในนั้นตลอดไปเลย
ประตู
ไม่ใช่
กุญแจ
ไม่ใช่
อะไร
กุญแจแหละถูกแล้ว